ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงดังๆให้กับ Peck Palitchoke ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุใดวันนี้มันดูแปลกไปเหลือเกิน แต่ละวันที่ฉันเคยก้าวเดินความเหงาที่เคยเผชิญกลับหายไป อาจจะเป็นเพราะเธอที่เข้ามาเติมให้ใจที่เววาได้เริ่มใหม่ จากเวลาเนิ่นนานก็สั้นไปทำให้โลกฉันสดใสสวยงาม อยากจะเจอ ทุกวัน อยากจะคุยกัน ให้มันนานนานขอแค่ใกล้ชิดอยู่อย่างนั้น อยากหยุดเวลาไว้เพื่อให้ใกล้ชิดอยู่อย่างนั้น ตลอดไป ก็ใจมันคิดถึงเธอมันเฝ้ามัน love ถึงเธอ Oh baby I'm crazy for you ถ้าใจเธอคิดเหมือนกันเราต่างก็ wanna do เธอจะรู้ว่ามันสุขใจเหลือเกิน ก็ใจมันคิดถึงเธอมันเฝ้ามัน love ถึงเธอ Oh baby I'm crazy for you ถ้าใจเธอคิดเหมือนกันเราต่างก็ wanna do อยากให้รู้ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ตลอดไป เป็นเพราะเธอที่เข้ามาเติมให้ใจที่เววาได้เริ่มใหม่ จากเวลานั้นนานก็สั้นไปทำให้โลกฉันสดใสสวยงาม อยากจะเจอ ทุกวัน อยากจะคุยกัน ให้มันนานนานขอแค่ใกล้ชิดอยู่อย่างนั้น อยากหยุดเวลาไว้เพื่อให้ใกล้ชิดอยู่อย่างนั้น ตลอดไป ก็ใจมันคิดถึงเธอมันเฝ้ามัน love ถึงเธอ Oh baby I'm crazy for you ก็ใจเธอคิดเหมือนกันเราต่างก็ wanna do เธอจะรู้ว่ามันสุขใจเหลือเกิน ก็ใจมันคิดถึงเธอมันเฝ้ามัน love ถึงเธอ Oh baby I'm crazy for you ถ้าใจเธอคิดเหมือนกันเราต่างก็ wanna do อยากให้รู้ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ก็ใจมันคิดถึงเธอมัน fall in love ถึงเธอ Oh baby I'm crazy for you ถ้าใจเธอคิดเหมือนกันเราต่างก็ wanna do อยากให้รู้ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ตลอดไป
สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ผม Peck Palitchoke นะครับ <laughs> ดีใจนะครับที่ได้เจอทุกคนที่นี่นะครับในวันนี้นะครับ เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยเหรอ แต่มีความสุขใช่ไหมได้ไปทำอะไรมาบ้างครับ ยิงหนังสติ๊กเหรอ ได้ข่าวว่าไปปลูกผัก ปลูกฮะปลูกป่า ไม่ไม่แต่ได้ยินว่าต้องไปปลูกอะไรผักด้วยใช่ไหม เก็บผักอ๋อเพราะเมื่อสักครู่นี้ผมก็แบบทานอาหารอยู่ที่โรงแรมใช่ไหมครับแล้วแบบเฮ้ยผักอร่อยมากอะไรเงี้ยเนาะมันหวานมันกรอบมันสดมากเลยครับก็ปกติเป็นคนมันทานผักไม่ค่อยเก่งแต่ว่าวันนี้ทานได้เยอะเชียว <laughs> โอเค ก็ ไหนๆวันนี้ก็มากัน เยอะแยะแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอร้องเพลงสนุกๆแล้วกันนะครับเพลงต่อไปชื่อรักคือรักครับ โย่ช่วยกันเต้นด้วยแล้วเออ ปรบมือก็ได้ครับ Come on เออ อภิเดด้าว้าวว้าว Yeah yeah oh oh อ่ะฉันไม่ฉันไม่รู้แต่ฉันไม่ฉันไม่รู้กับคำที่ฉันได้บอก แต่ฉันไม่ฉันไม่รู้แต่ฉันไม่ฉันไม่รู้ก็บอกไป แต่คำมันไม่ได้ดีแต่คำที่ไม่ได้ดีไม่เคยเอาไปให้ใคร ให้เธอคนเดียวให้ฟังคนเดียวก็พอแล้วที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดหลอกๆจะจริงไม่จริงก็ไม่ต้องสารรอฉันไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่ลองถามว่าใจเธอดูแต่อย่าดื้อกันนะ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันคัดไม่เจออยากให้ขออยากให้ซื้อให้เธอได้ถึงใจ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันคัดมาเองนะใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้ละมาแน่นอน ให้ฉันพูดซ้ำๆจะให้ฉันพูดซ้ำก็ยังเป็นจริงทุกคำแต่ฉันก็ไม่ได้เพ้อและฉันก็ไม่ได้ฝันที่บอกไป เธอได้รับได้รู้เธอได้รับได้รู้ว่ามันจะอยู่ข้างในเธอไม่ได้บอกฉันคงไม่ได้อยู่อย่างนี้ที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดหลอกๆจะจริงไม่จริงก็ไม่ต้องสารรองเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่ลองถามว่าใจเธอดูแต่อย่าฝืนกันนะ ก็ฉันแค่มันไม่เธออยากให้พออยากให้ซึ้งให้เธอได้ถึงใจ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันแค่มาเองด้วยใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้ละมาแน่นอน อ้าวจะปรับมือแล้ว โย No ก็ที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดหลอกๆจะจริงไม่จริงก็ไม่ต้องสารรองเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่ลองถามว่าใจเธอดูแต่อย่าฝืนกันนะ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันแค่มันไม่เธออยากให้พออยากให้ซึ้งให้เธอได้สุขใจ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันแค่มาเองด้วยใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้ละเมอแน่นอน บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันแค่มันไม่เธออยากให้พออยากให้ซึ้งให้เธอได้สุขใจ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันแค่มาเองด้วยใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้ละเมอแน่นอน ขอบคุณครับ โอ้ หน้ามาเพียบ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ดอกไม้นะครับ ดอกไม้นะครับ เอามาจากไหนอ่ะจากโต๊ะ โอเค ที่นี่สวยมากเลยนะครับสวยนะครับฮะ สวยเหมือนกันสวยเหมือนกัน คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอากาศดีนะครับวิวสวยนะครับแล้วก็ดูชิลๆดีอะครับถ้าให้อยู่จริงๆอยู่ได้ป่ะ ได้ ได้เหมือนกัน ได้ แต่เมื่อกี้พี่ๆข้างหลังถามว่าทำไมถึงอยู่ได้ เพราะว่าเราเห็นซุ้มยาดอง <laughs> อยู่ใกล้ๆแล้วก็โอเคอยู่ได้ <laughs> เราเล่นนะครับ ชัดเจนไปใช่ป่ะ โอเคร้องเพลงต่อดีกว่านี่เธอสองคนรู้จักเราเปล่าอ่ะ นั่งหน้าบึ้งเชียวอ่ะ ฮะ enjoy กันนิดนึงโอเคเพราะว่านั่งหน้าสุดเลยนะครับโบกไม้โบกมือนิดนึง <laughs> ชื่ออะไรนะ ต้นขวัญนะครับ ต้นขวัญ ต้นมหัศจรรย์ งั้นช่วยกันนิดนึงนะ โอเค งั้นร้องเพลงช้าหนึ่งเพลงดีกว่านะครับก็ถ้าเกิดใครร้องเพลงนี้ได้ก็ช่วยกันร้องแล้วกันนะครับ
Whoa, whoa, yeah, yeah. What you gonna do, baby? ฉันไม่คิดแค้นและไม่เคืองอะไรเลย คิดว่าเฉยๆให้เข้าใจ เธอไม่ต้องคิดจะขอโทษเมื่อจะไป บอกเลยฉันเข้าใจดี ก็เพราะว่าโลกนี้สิ่งที่เรียกว่าเวลา ที่หมุนช้าๆตั้งแต่ไร เวลาเมื่อพันเปลี่ยนหมุนเวียนและเดินไป สิ่งใดๆก็เปลี่ยนแปลง เมื่อนับวัน ความรักเธอที่เคยดีกลับต้อง มันเข้ามาแทน ก็คงต้องยอมให้ความเป็นจริงและไม่มีสิทธิ์จะคิดกล่าวโทษใคร ตอบได้เปล่า ของทุกทุกอย่างบนโลกนี้ที่เราเห็นเวลายังทำให้เปลี่ยนไป เหตุและผลของเวลาเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นไป แล้วนับประสาอะไร กับใจคน Yeah, yeah. อืม ฉันไม่คิดยื้อและต้องการอะไรเลย คิดว่าเฉยๆให้เข้าใจ ฉันก็แค่ร้องและเสียใจไม่เท่าไร ไม่มากมายไปกว่านี้ สนใจกันหน่อย ว่า ความรักเธอที่เคยดีอย่าเพิ่งคุยกัน นี้ ความรักมันเข้ามาแทน อ่ะ ก็คงต้องยอมให้ความเป็นจริงและไม่มีสิทธิ์จะคิดกล่าวโทษใคร อ่ะใครร้องไ
ครับ ของทุกทุกอย่างบนโลกนี้ที่เราเห็นเวลายังทำให้เปลี่ยนไป เหตุและผลของเวลาเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นไป แล้วนับประสาอะไร กับใจคน ขอบคุณครับ Yeah, yeah. เมื่อนับวัน ความรักเธอที่เคยมีกลับต้องมี ความอ้างว้างเข้ามาแทนก็คงต้องยอมให้ความเป็นจริงและไม่มีสิทธิ์จะเขียนกล่าวโทษใคร ของทุกทุกอย่างบนโลกนี้ที่เราเห็นเวลายังทำให้เปลี่ยนไป เหตุและผลของเวลา โลกให้เป็นไป แล้วนับประสาอะไร ในเมื่อของทุกทุกอย่างบนโลกนี้ที่เราเห็นเวลายังทำให้เปลี่ยนไป เวลาเปลี่ยนโลกให้เป็นไป แล้วนับประสาอะไร เกิดใจคน Yeah, yeah. ไฟช็อตเหรอครับ ไม่กล้ายิ้มมากนะเนี่ยเมื่อกี้กินผักยังไม่ได้แปรงฟัน กลัวผักติด ติดติดเป้าวะ ไม่มีใช่ป่ะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าเวลากับใจคนนะครับเพราะไหมครับ เพราะนะแต่ไม่ดัง แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับจะมีเพลงใหม่ออกมาแล้วนะครับเพราะว่าอัลบั้มใหม่กำลัง ทำอยู่ตอนนี้เข้าห้องอัดอยู่นะครับจะช่วยอุดหนุนกันไหมครับ <laughs> เพราะว่าสามปีแล้วนะครับไม่ได้มีอัลบั้มเลยนะครับก็หวังว่าอัลบั้มนี้คงจะ มีคนช่วยกัน <laughs> support นะครับโอเค โอเคโอเค เออร้องเพลงอะไรตอนเนี้ย โอเค ก็ ฮะ กินตับเหรอ พี่ร้องไหมเดี๋ยวผมเต้น ใครร้องได้บ้าง พี่อ่านร้องได้ไหมครับ พี่ดาด้าครับ เอาพี่ดาด้าเต้นได้ใช่ไหมครับ ไหนไหนขอเสียงปรบมือพี่ดาด้าหน่อยแล้ว ยังไงนะพี่สอนผมหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเที่ยวกันไหมไม่ใช่ป่ะ เด้อตอบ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 ตลกอะ นิดนึงแต่ไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่ แป๊บนึงครับ
ไหนแล้ววะ
โอเค ขอบคุณครับ งั้นมาร้องเพลงนี้ดีกว่าครับสนุกสนุกนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเห็นว่ามีแต่คนน่ารักเต็มไปหมดเลยนะครับตอนแรกตอนแรกที่แกรมมี่บอก น้องเป๊กวันนี้มางานแพนทีน อะไรนะ Pantene Pro-V Natural Care Beauty of Nature ถูกไหมครับ บอกว่าจะมีแต่นางแบบ โอ้โห ผลิตโชคกับพี่เบลสุพลนี่ฮะนางแบบเลยเหรอสามสิบคนอะไรเนี่ยก็ก็โอเคนางแบบจริงๆแบบนี้แหละ โอเคถ้างั้นมาสนุกกันต่อเลยครับ ว้าว งั้นขอเสียงคนน่ารักหน่อยเลย ลุกขึ้นได้ไหม One two three let's go ว้าวอ่ะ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  ว้าว เต้นเป็นไหมครับเพลงนี้ โอ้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 จีบเธอได้ไหมโอ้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 มันถูกใจโอ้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 เป็นเธอได้ไหมแพ้ใจให้ความน่ารัก เป็นแฟนเธอแค่เพียงวันเดียว ได้อยู่ในใกล้ชิดวันเดียว ได้เป็นคนสำคัญของเธอแค่สักวันมันก็สุขหัวใจมากกว่าอะไรแล้วก็เธอน่ารักจริงๆก็เธอน่ารักจริงๆขนาดว่ามีแฟนแล้วก็ยังรักเธอไว้ไม่หยุดก็เธอน่ารักจริงๆทำเอาใจเธอไม่หยุดเพราะมันแทบสุดลงจะยังแค่ใจเพียงได้ โอ้ อ่ะลุกขึ้นได้ไหมครับ Come on เออเออ มามาเร็ว อ่ะลุกขึ้นเลยเร็วเออ Come on โอ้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 มันตกหลุมรักโอ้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 ทนตัวไม่ไหวโอ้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 เป็นเธอได้ไหมใกล้เธอจะตายอยู่แล้ว เป็นแฟนเธอแค่เพียงวันเดียว ได้อยู่ในใกล้ชิดวันเดียว ได้เป็นคนสำคัญของเธอแค่สักวันมันก็สุขหัวใจมากกว่าอะไรเราได้ไหมเปล่าแค่เธอน่ารักจริงๆแค่เธอน่ารักจริงๆขนาด ว่ามีแฟนแล้ว แต่เธอน่ารักจริงๆทำเอาใจเธอไม่หยุดตัวมันสั่นสุดลงที่แค่เธอ Sexy lady, you're so crazy. Can you be my baby just for a day? Sexy lady, you're so crazy. Can you be my baby just for a day? เออช่วยหน่อยละเออ เออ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  Whoa. อ่าเดี๋ยวช่วยกันเต้นเลยนะครับ อ่าเป็นแฟนเธอแค่เพียง ก็เอานะ
ได้อยู่ได้ใกล้ชิดวันเดียว
ก็เอานะ
ได้เป็น
ได้เป็นคนสำคัญคู่เธอแค่สักวัน มันก็สุขหัวใจมากกว่าอะไรแล้วพร้อมกัน
ก็เธอน่ารักจริงๆก็เธอน่ารักจริงๆแฟนแล้ว
ก็เธอ ก็เธอ ขนาดว่ามี ก็ยังห้ามใจไว้ไม่อยู่ก็เธอน่ารักจริงๆทำเอาใจเธอไม่หยุดตัวมันสั่นสุดลงที่แค่เธอ ก็เธอน่ารักจริงๆก็เธอน่ารักจริงๆขนาดว่ามีแฟนแล้ว
ก็ยังห้ามใจไว้ไม่อยู่ก็เธอน่ารักจริงๆ
ทำเอาใจเธอไม่หยุดตัวมันสั่นสุดลงที่แค่เธอไม่กัน โอ้ เออ โอ้ ก็เธอน่ารัก
เธอน่ารั ก ตายค่ะ
ขอบคุณครับ น่ารักจริงๆนะครับ